สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชูโกต ดานีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันต่อ นะกับการเรียนประวัติศาสตร์เรามาถึงเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญในการรับบทบัญญัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาซึ่ง เป็นบทบัญญัติเดียวนะที่เราได้เกริ่นกันไปในตอนที่แล้วแล้วว่าบทบัญญัติเดียวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ขึ้นไปรับบทบัญญัตินี้จาก จากฟากฟ้า ก็คือบทบัญญัติแห่งแห่งการละหมาดพี่น้องฮะหลังจากที่ญิบรีลได้พาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขี่บุรอก นะขี่สัตว์ตัวหนึ่งนะขึ้นไป จาก มักกะฮ์ไปสู่บัยตุลมักดิส แล้วท่านนบีก็ได้นำสัตว์ตัวนี้เนี่ยผูกไว้ที่เสาที่บรรดานบีได้ทำการผูกสัตว์ต่างๆไว้แล้วท่านท่านนบีก็ได้เข้าไปนำละหมาด บรรดานบีต่างๆใน บัยตุลมักดิสในมัสยิดอักซอ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยบ่งบอกเห็นความให้ความสำคัญของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ตำแหน่งของท่านนบีที่มีเหนือบรรดานบีต่างๆ แล้วท่านนบีก็ได้ขึ้นไปสู่ฟากฟ้า ได้พบบรรดานบีต่างๆที่ฟากฟ้าต่างๆพบท่านนบีอาดัมในฟากฟ้าชั้นที่หนึ่งและพบนบีอิดริสนบีมูซานบีอีซานบีอิบราฮิม และ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ ขึ้นไปสู่ซิดเราะตุลมุนตะฮาขึ้นไปสู่ในจุดจุดที่ไปรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วท่านนบีก็ได้ ได้บอกว่า ฟะฟะรฎัลลอฮุอะลาอุมมะติคัมซีนะศอลาห์และอัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติการละหมาดให้กับประชาชาติของฉัน ห้าสิบเวลา ฟะรญะตุบิซาลิกะฮัตตามะรัตุอะลามูซาแล้วฉันก็ได้รับบัญญัติรับบัญญัติการละหมาดมาแล้วเนี่ยพอแล้วฉันก็ลงมา พอลงมาฉันได้ผ่านมูซามูซาก็ได้ได้ถามว่ามาฟะรฎัลลอฮุละกะอะลาอุมมะติกมูซาก็ได้ถามฉันว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติอะไรให้เจ้า ให้เจ้าเอามาให้กับประชาชาติของเจ้า กอกุลตุ ฟุริดะคัมซีนฟะรฎะคัมซีนะศอลา ฉันก็ได้บอกกับนบีมูซาว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติการละหมาดเนี่ยเป็น ห้าสิบเวลา ห้าสิบการละหมาด ห้าสิบเวลากอลฟัรญิออิลาร็อบบิกะฟะอินนะอุมมะตะกะลาตุตีกุซาลิก ท่านนบีมูซาได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ากลับไปกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาเถอะ คือเหมือนกับกำลังบอกท่านนบีว่าให้กลับไปขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะ เพราะว่า ประชาชาติของเจ้าเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้หรอกในการละหมาด ทำการละหมาดห้าสิบเวลาเนี่ยไม่สามารถทำได้ ฟะรอญะอานี ฟะวะฎอะชัตรฮา ฟะรอญะตุอิลามูซา แล้วฉันก็ได้กลับไป นะมูซาขอให้ฉันกลับไปฉันก็กลับไปจนกระทั่งว่าฉันได้รับการลดหย่อนมาครึ่งหนึ่ง นะแล้วฉันก็ได้กลับมาหามูซา กุนตุวะดะอะชัตรฮา พอกลับมาหามูซาฉันก็บอกกับมูซาว่า อัลเลาะห์ตะอาลาได้ผ่อนผันให้ครึ่งหนึ่ง ฟะกาลอิรญะอิลาร็อบบิกฟะอินอุมมะตะกะลาตุตีกุซาลิกมูซาก็ยังบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกเช่นเคยว่าให้กลับไปกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปขอลดหย่อนอีกเพราะประชาชาติของเจ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้หรอกฟะรอญะตุฟะวะฎอะชัตรฮาแล้วฉันก็ได้กลับไปขออีก อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ลดหย่อนลงมาอีกครึ่งหนึ่งอีกฟะรอญะตุอิลัยฮิพอฉันกลับมาหามูซามูซาก็บอกอีกว่าอิรญะอิลาร็อบบิกะฟะอินอุมมะตะกะลาตุตีกุซาลิก พอเวลากลับมาหามูซามูซาก็บอกว่าให้กลับไปขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้ลดหย่อนอีกเพราะประชาชาติของเจ้าเนี่ยไม่สามารถทำได้หรอกฟะรอญะตูฮูฟะกาลฮิยะคอมซุนวะฮิยะคอมซูนแล้วฉันก็ได้กลับไป ขอลดหย่อนอีก ลดหย่อนจนกระทั่งว่าเหลือละหมาดการละหมาดห้าสิบเวลาเนี่ยเหลือห้าเวลา และอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสว่าฮิยะคอมซุนวะฮิยะคอมซูนมันคือการละหมาดห้าเวลา และมันคือ ห้าสิบหมายความว่าละหมาดนั้นห้าเวลาแต่ผลบุญนั้นได้ห้าสิบความดีลายุบัดดะลุนกอลุละดัยยะ และอัลเลาะห์ได้บอกว่า คำตัดของฉันเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วฟะรอญะตุอิลามูซาฟะกาลรอญะร็อบบัก แล้วฉันก็ได้กลับมาหานบีมูซามูซาบอกว่าให้กลับไป หาอัลเลาะห์ตะอาลาต่อให้กลับไปขอลดหย่อนต่อฟะกุนตุอิสตะฮยัยตุมิรร็อบบีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าฉันฉันรู้สึกอาย ฉันอายจากผู้บานของฉันตุมมันตะละกะบีฮัตตันตะฮาบีอิลาซิดเราะติลมุนตะฮา ต่อมาจิบรีลก็ได้พาฉันไปจนกระทั่งว่าฉันไปถึงซิดเราะติลมุนตะฮาวะฆอชียะฮาอัลวานุลลาอัดรีมาฮีซุมมะอุดคิลตุลญันนะฟะอิซาฟีฮา ฮะบายิลอัลลุลุ วะอิซาตุราบุฮาอันมิสก ต่อมาหะดีษนี้ได้ถูกบันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นไปถึงซิดเราะตุลมุนตะฮา วะกอชีฮาอัลวานุลลาอัดรีมาฮีแล้วได้มีสีสันมากมายซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่รู้ว่าสีสีสีสันนั้นเนี่ยคือคืออะไรซุมมะอุดคิลตุลญันนะห์ ต่อมาฉันก็ได้ถูกพาเข้าสู่สวงสวรรค์ และในสวงสวรรค์นั้นมีอะไรฮะพื้นดินของสวงสวรรค์นั้นมาจาก มาจากน้ำหอมชะมดเชียงนะแล้วก็มีอะไรฮะมี ลุลุมีไข่สิ่งที่ทำมาจากไข่มุกต่างๆมากมายพี่น้องฮะในการในการริห์ละห์ครั้งนี้เนี่ยในการเดินทางขึ้นไปสู่ฟากฟ้าหรือว่าในการเดินทางในยามค่ำคืนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางในยามค่ำคืนเนี่ย ได้บ่งบอกให้เราได้เห็นถึงว่าเป็นการเดินทางที่มีความสำคัญอย่างมาก และได้ให้บทเรียนอะไรกับเราอย่างมากในการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นไป ไปสู่ฟากฟ้าเนี่ยญิบรีลได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ได้มาทำการล้าง อะไรล้างหน้าอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับน้ำน้ำซัมซัมแล้วก็ได้เติมฮิกมะห์เติมวิทยาปัญญาเติมความการมีอีหม่านให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนั้นพี่น้องเหตุการณ์นี้ให้ท่านนบีได้ ได้เห็นถึงการ อะไรฮะการ การผ่าหน้าอกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งในการผ่าหน้าอกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็นำนำหัวใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกมาเอามาล้างเนี่ยได้เกิดขึ้นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว ในตอนที่ท่านนบียังยังเด็กๆอยู่ตอนท่านนบีอยู่กับอยู่กับฮาลีมะ อัสซาดียะห์นะเพราะฉะนั้นตรงในในตอนเด็กๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตรียม นะได้เตรียมเตรียมตัวว่าท่านนบีจะต้องเป็นผู้ที่อะไรฮะเป็นผู้ที่ได้รับได้รับหน้าที่การงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วจิบรีลเนี่ยในตอนครั้งแรกที่ได้ทำการผ่าหน้าอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ได้นำนำหัวใจของท่านนบีนั้นออกมา ได้นำมานำมาล้างเพราะฉะนั้นพี่น้องตรงนี้เนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่าสิ่งสำคัญที่สำคัญอย่างมากที่เราต้องทำการเอาใจใส่ก็คืออะไรฮะคือหัวใจของเรา นะ ญิบรีลได้มาหาท่านนบีและเอาใจใส่กับการที่ทำให้ท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่มีมีจิตใจที่ที่ดีงามและทำการทำความสะอาดหัวใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากสิ่งสกปรกทั้งหลายเพราะฉะนั้นพี่น้อง หนึ่งในสิ่งที่ เราจะต้อง ทำการเอาใจใส่อย่างอย่างยิ่งก็คือการพยายามขัดเกลาจิตใจของเราให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่ที่ดีงามอยู่เสมอเราไม่ไม่ได้รับวะฮีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแต่เราได้รับบทเรียนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีจิบรีลที่จะมาคอยเอาหัวใจของเราออกมาแล้วก็มามาล้างมาขัดเกลาหัวใจของเราด้วยน้ำซัมซัมแต่หน้าที่ของเราก็คือการทำให้จิตใจของเรานั้นได้รอดพ้นจากมารยาทที่เป็นมารยาทที่ไม่ดีงามไม่ว่าจะเป็นการการอิจฉาริษยากันไม่ว่าจะเป็นการเกลียดชังซึ่งกันและกันการไม่ชอบซึ่งกันและกันกับบรรดาพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นการนินทาการว่าร้ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะมีความต้องการในการอยากจะสูงส่งกว่าคนอื่นอยากจะชนะคนอื่นอยากจะมีความตะกับบรในการหยิ่งผยองว่าตัวเองนั้นได้ได้แจ๋วกว่าคนอื่นและก็อย่า อย่าทำการเป็นคนที่มีมีมีนิสัยในการในการกดขี่คนอื่น และในการที่เราต้องเป็นคนที่อะไรนะมีจิตใจที่ดีงามซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนะมัลอิลมุบิตตะอัลลุมวะอินนะมัลฮิลมุบิตตะฮัลลุมแท้จริงความรู้นั้นเนี่ยมันจะได้มาก็ด้วยกับการศึกษาและการมีความสุขุมเนี่ยมันก็จะได้มาด้วยกับ การที่เรา อะไรฮะ บิตตะฮัลลุม การที่เราเป็นคนที่ มีความแสวงหาความสุขุมแสวงหาการการเป็นคนที่มีความมีความใจเย็น เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้บทเรียนอะไรกับเราคือเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยให้บทเรียนกับเราอย่างอย่างมากมาย ท่านอานัสบินมาลิกได้บอกว่ากุนนาจุลูซันมะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาลยะตุลอะลัยกุมุลอานรอจุลุมินอะฮลิลญันนะห์ ท่านอานัสบินมาลิกเนี่ยได้บอกว่าเราเคยนั่งกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีก็ได้บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ยได้เข้ามา เข้ามาหาพวกเรา คือท่านนบีนั่งกับบรรดาซอฮาบะห์ที่มัสยิดแล้วท่านนบีก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีชายคนหนึ่งเข้ามาที่มัสยิดนี้เนี่ยซึ่งชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวสวรรค์ฟะตะลอะรอจุลุมินัลอันซอร ตันตีฟุ ลิฮยะตะฮูมินวุฎูอิฮิ แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งจากชาวอันซอรเนี่ยได้เข้ามาโดยที่ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ เข้ามาในตอนที่เข่าของเขาเนี่ยเปียกเปียกน้ำมาเลยก็ตะอัลละก็นะอะลัยฮิฟียะดิฮิชิมาล แล้วชายคนนี้เนี่ยได้เอาเอามือซ้ายของเขาเนี่ยถือถือรองเท้าของเขาไว้ฟะลัมมากานันกอดกอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิสลาซาลิก พอเวลาในวันต่อมาท่านนบี ก็ได้พูดเช่นนี้เหมือนเดิมแล้วก็ชายคนเดิมนั่นแหละที่ได้เข้ามานะฟะลัมมากานันยอมุสซาลิสกอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิสลมะกอละติฮิอัยฎอนพอเวลาในวันที่สามท่านนบีก็ได้พูดเหมือนเดิมพูดยังไงครับพี่น้องเหมือนกับท่านนบีได้บอกว่าเดี๋ยวจะมีชายคนหนึ่งได้เข้ามาชายที่เป็นชาวสวรรค์ แล้วชายคนเดิมก็เป็นคนที่เข้ามา พี่น้องดูเหตุการณ์ในครั้งนี้นะท่านนบีได้บอกถึงสามวันว่าจะมีชายที่เป็นเป็นชาวสวรรค์เนี่ยได้เข้ามาแล้วชายคนเดิมได้เข้ามาในเวลาท่านนบีได้บอกทั้งทั้งสามครั้งฟะลัมมากอมันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะบีอะฮุอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาส เวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คือในครั้งที่สามในเวลาท่านนบีได้ ได้ออกไปออกจากมัสยิดอัมบินอาส ก็ได้ ตามชายคนนั้นไป เพียงดูดูดูหิมมานะ ดูความที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเวลาเวลารู้ว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวสวรรค์ ก็เลยตามไปดูนะกอลฟะกอลและ อัมรอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสนะคือลูกของท่านอัมบินอับดุลลอฮ์อัมบินอาสได้บอกว่าอินนีลาไฮตุอบีฟะอักซัมตุอัลลาอัดคุลอะลัยฮิซะลาซา บอกว่าฉันได้ อะไรฮะ ฉันได้มีมีมีพบกับปัญหากับกับกับพ่อของฉันเนี่ยแล้วฉันก็ได้สาบานว่าฉันจะไม่ ไม่ไม่เข้าไปหาพ่อสามวัน คือฉันจะไม่ไม่เข้าบ้านนะไม่เข้าบ้านไปไปกับพ่อสามวันฟะอินรอไอตาอันตุเวนีอิลัยกะฮัตตาตัมฎี ท่านอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสก็เลยบอกกับชายคนนี้เนี่ยชายคนไหนพี่น้องชายคนนี้คือชายคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเขาเป็นชาวสวรรค์บอกถึงสามวัน บอกถึงสามครั้งบอกว่าเดี๋ยวจะมีชายที่เป็นชาวสวรรค์ได้เข้ามาในมัสยิดแล้วชายคนนี้ก็เข้ามาพอในวันที่สามเนี่ยอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสอยากจะรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยมีอะไรดี ก็เลยตามไปที่บ้านแล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าท่านเนี่ย จะให้ที่นอนฉันหน่อย จนกระทั่งครบสามวันเพราะได้สาบานว่าจะไม่กลับบ้านจะไม่เข้าไปบ้านของพ่อสามวันถ้าท่านให้ที่พักของฉันสักสักสามวัน ได้ไหม ชายคนนี้บอกว่าฟาน ฟะบอกว่าฟะอันตุฉันก็ฉันก็จะทำคือฉันจะพักที่บ้านท่านกอละนามชายคนนี้ได้บอกว่าได้ คือให้มาพักที่บ้านได้กอละอานัสวะกานะอับดุลลอฮ์ ยุฮัดดิษอันนะฮูบาตมะฮูติลกัลลยาลิสซะลาส อานัสได้บอกว่าอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสเนี่ยได้บอกว่าเขาได้นอนพักที่บ้านของชายคนนี้เนี่ยสามคืนฟะลัมยะรอฮูยะกูมุมินัลไลลิชัยอันแล้วก็ไม่เห็นว่าชายคนนี้เนี่ยตื่นละหมาด ตะฮัจญุดเลย ฆอยรอันนะฮูอิซาตะอารวะตะกัลลับอะลาฟิราชีซะกะรัลลอฮะอัซซะวะญัลแต่เวลาที่ชายคนนี้ได้พลิกตัวพลิกไปพลิกมาเดินบนที่นอนของเขาเนี่ยเขาก็ทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกับบร แล้วก็ทำการทำการตักบีรฮัตตายะกูมะลิศอลาติลฟัจร แล้วก็ลุกขึ้นละหมาดฟัจร กอละอับดุลลอฮ์ ฆอยรอันนีลัมอัสมะฮูยะกูลุอิลลาค็อยรอแต่ว่าฉันเนี่ยอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสได้บอกว่าฉันได้ยินชายคนนี้พูดแต่สิ่งที่ดีๆหมายความว่าคืออยากจะรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยคืออยากจะนอนด้วยเนี่ยอยากจะรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยละหมาดกยามุลเลนคงจะต้องละหมาดอย่างคืออย่างหนักอยากจะรู้ว่าอิบาดะห์ที่เขาทำจนกระทั่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ต้องมีอะไรทำที่มันแปลกกับคนอื่น แต่พอเวลาไปนอนได้สามคืนบอกว่าฉันก็ไม่เห็นว่าเขาจะ ละหมาดตะฮัจญุดอะไรมากมาย ตื่นละหมาดทีหนึ่งก็คือละหมาดละหมาดฟะญัร กอละอับดุลลอฮ์แต่ว่าฉันเนี่ยได้ได้ยินแต่คำพูดที่ดีๆจากเขาฟะลัมมามะฎติสซะลาสลายาลิน พอเวลาที่สามคืนผ่านไปวะกิตตุอันอะฮกิรอะมะละฮูแล้วฉันเนี่ยเกือบที่จะ ดูถูกอามันของเขาแล้วคือเหมือนกับว่าเกือบที่จะบอกกับเขาว่าอามันที่เขาทำเนี่ยมันคือมันน้อยนิด กุลตุยาอับดุลลอฮ์ ลัมยะกุนบัยนีวะบัยนะอบีฆอฎบ ฉันก็เลยเลยคุยกับชายคนนี้เลยว่า โอ้อับดุลลอฮ์ จริงๆแล้วฉันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกับพ่อฉัน วะลาฮัจระซัมมะ แต่แล้วก็ไม่ได้มีการไม่ได้มีการที่จะไม่ไม่เข้าไปมาหาสู่กัน วะลากินซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลละกะซะลาซะมัรรอต แต่ว่าฉันเนี่ยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้พูดถึงท่านเนี่ยสามครั้งด้วยกันว่ายะตลุอุอะลัยกุมุลอานะรจุลุมินอะห์ลิลญันนะห์ ว่าเดี๋ยวจะมีชายคนหนึ่งเป็นชาวสวรรค์ได้ได้เข้ามาฟะตะละตะอันตะซะลาซะมัรรอตแล้วท่านเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาทั้งสามครั้งเลยฟะอารัดตุอัน อาวีอิลัยกฉันก็เลยอยากจะมาพัก อยู่กับท่านเพื่อลิอันซุรมาอามาลุกะฟาอักตะดีบิฮิเพื่อฉันจะได้ดูว่า ท่านเนี่ยได้ ปฏิบัติอามัลอะไร ฉันจะได้ทำตามพี่น้องดูฮิมมานะดูความความเพียรพยายามของซอฮาบะห์ว่าอยากจะเป็นชาวสวรรค์บ้าง ท่านนบีได้ยืนยันกับชายคนนั้นว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ซอฮาบะห์อยากจะมารู้ว่า ชายคนนี้เนี่ยได้ทำอะไรแล้วซอฮาบะห์จะได้ทำตามชายคนนี้ทำตามซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่อับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสได้พบก็คืออะไรนะฟะลัมอารอกะตะมัลกะซีรอะมัลินแต่ว่าฉันเนี่ยไม่เห็นว่าท่านจะปฏิบัติอามันอะไรที่มันเยอะแยะมากมาย ฟะมัลลซีบะลกะบิกะมากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้เนี่ยหมายความว่าท่านได้ทำอะไร ท่านนบีถึงได้พูดเช่นนี้เนี่ย ฟะกอลมาฮุวะอิลลามาเราะอัยต ซอฮาบะห์ชายท่านนี้ได้บอกกับอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสว่า มันไม่มีอะไรหรอกนอกจากที่ท่านเห็นนั่นแหละหมายความว่าสิ่งที่ฉันทำทุกวันทุกคืนเนี่ยก็คือสิ่งที่สิ่งที่ท่านสิ่งที่ท่านเห็นนั่นแหละ ฟะลัมมากอลฟะลัมมาวัลไลตุดานีอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสได้บอกว่าแต่พอเวลาที่ฉันจะกลับ ชายคนนี้ก็เรียก คือเรียกมา ฟะกอลมาฮุวะอิลลามาเราะอัยตบอกว่าสิ่งที่ฉันได้ทำเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ที่ท่านได้เห็นนั่นแหละกอยรออันนีลาอัจิดุฟีนัฟซีลิอะฮัดินมินัลมุสลิมีนะกิชชัน วะลาอะฮซุดุอะฮัดันอะลาอะลาค็อยรินอะตอฮุลลอฮุอียา แล้วชายคนนี้ได้บอกว่า แต่ว่าสิ่งที่ฉันมีก็คือ ฉันจะไม่ ฉ้อโกง นะ ฉันจะไม่ฉ้อโกงพี่น้องมุสลิมของของเรา คือในในจิตใจของเขาเนี่ยในจิตใจของฉันเนี่ยจะไม่มีการไม่มีการ คิดคดโกงหรือว่าจะฉ้อโกงพี่น้องมุสลิมของเราวะลาอะฮซุดุอะฮะดันอะลาค็อยรินอะตอฮุลลอฮุอียะห์แล้วฉันก็จะไม่ทำการอะไรฮะไม่อิจฉาริษยาใครคนหนึ่งคนใดต่อ ความดีที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้ให้กับเขา คือเวลาใครได้รับความดีเนี่ยฉันจะไม่อิจฉาใครแล้วฉันก็จะไม่ไม่มีความเกลียดชัง กับ มุสลิมคนใดฟะกอลอับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสพอได้ยินเช่นนี้เนี่ยก็ได้บอกว่า ฮาดิฮิลลตีบะลากัตบิก สิ่งสิ่งนี้เนี่ย สิ่งที่ ท่านได้บรรลุไปถึงแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติเนี่ยวะฮิยัลลตีลานุตีกคือสิ่งที่พวกเราทำกันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้แหละการที่เราจะต้องไม่มีความเกลียดชังให้กับคนอื่นเนี่ยคือสิ่งที่เราเราทำกันไม่ได้พี่น้องในเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราได้รู้ถึงความสำคัญของจิตใจว่าเราต้องเป็นคนที่มีมีการขัดเกลาจิตใจในเหตุการณ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการล้างล้างผ่าหน้าอกแล้วก็ได้ล้างหัวใจที่ญิบรีลได้มาทำการล้างให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเป็นการเอาใจใส่กับ สิ่งก้อนเนื้อที่เป็นก้อนที่สำคัญที่สุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอาลาวะอินนะฟิลญะซะดิมุดฆะฮ์อิซาซอลุฮะซอลุฮัลญะซะดุกุลลุพึงทราบไว้เถิดว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะ ได้มีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งเวลาที่ก้อนเนื้อก้อนนี้มันดีเนี่ยร่างกายก็จะดีไปหมดเลยนะแล้วเวลาที่วะอิดาฟัสดัตฟัสดันญัสดุกุลลุแล้วเวลาที่ก้อนเนื้อก้อนนี้มันเสียเนี่ยร่างกายของเราก็จะเสียไปหมดเลยอะลาวะฮีอัลกอลและพึงทราบไว้เถิดว่าก้อนเนื้อก้อนนี้เนี่ยก็คืออะไรนะก็คือหัวใจเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเอาใจใส่ก็คือการขัดเกลาจิตใจของเราให้เราได้มีจิตใจที่งดงามให้เราได้เป็นคนที่ไม่เกลียดชังพี่น้องมุสลิมซึ่งกันและกันและให้เราเป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาใครก็ตามที่เป็นเป็นพี่น้องมุสลิมของเราแล้วให้เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำอิบาดะห์แล้วมีความปรารถนาในการที่ได้เป็นชาวสวรรค์เหมือนอย่างที่ชายคนนี้เนี่ยได้เป็นชาวสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่น้องหนึ่งใน หนึ่งในลักษณะของชาวสวรรค์ก็คือที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะนะซะนะมาฟีมาฟีกุดูริฮิมมาฟีซุดูริฮิมมินฆิลลินอิควานะและเราได้ถอดถอนออกจากหัวใจของพวกเขาถอดถอนอะไรฮะความเกลียดชังให้เขาได้เป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าเราได้พยายามถอดถอนความเกลียดชังพี่น้องมุสลิมออกจากจิตใจของเราเนี่ยเหมือนกับเราพยายามที่จะมีหนึ่งในคุณลักษณะนิสัยของชาวสวรรค์อยู่บนโลกดุนยา พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับประวัติศาสตร์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมีเรื่องราวและก็บทเรียนที่ดีๆให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ก็วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮ์วะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชูโกตดานีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม